สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องพี่เจ้าหกล้อซิ่งครับ อันชนสิถอดกับถอดเด้อ อย่าลีลา <laughs> วันนี้ก็อยู่กับ เอ่อรถคันใหม่เซเบียครับ ยังไม่ได้วิ่งงานเลยหมดไปหลายหมื่นแล้วเนี่ย วันก่อนนะครับไปจัดขากระจกมาจากอีสานใต้น้ำแต่ง
ถ้าร่วงตามเฮียบูอีกรอบนึง เอากลับไปมาไงช่างเอาด้วยอีกบอก
นี่ก็ เปลี่ยนยาง
แกตรงนี้แกเทให้ แกไม่เอาอะไร
เปลี่ยนยางใหม่
ก็ได้อยู่
สองเส้น
ไม่แต่ก่อนเฮียฟันไงตอนนี้ก็
ยางหน้า
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว
ซื้อยาง ยางนี้เป็น
เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าร้านยังไง
ยางเปอร์เซ็นต์ครับแต่ยังสวยมากเลย
แต่ยังทำงานสะอาด
ดอกเต็มๆครับ
งานสะอาดแต่ผมเห็นผม ผมรู้คนไม่พลาดเลย
นี่ซีเบียบอกว่าซื้อใบพัดหม้อน้ำมาใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่ครับ
แต่เราไม่บอกว่าเป็นช่างกันหรือบอกเป็นคนขับรองเดิม เป็นคนขับรถ
เปลี่ยนใหม่
ยอม
นี่ก็จะถอดเสริม
ครับครับ
คานหน้าอีกครับ
ครับพี่ครับ
ครับผม เฟืองถ่ายที่ดีกับแก้ทิมครับ
เอามาครับ
<laughs>
เอ๊ะเจ๊ข่อยมีเงินนะ
เปลี่ยนเฟืองท้ายทิ้งเลยครับนุ่น
อันนี้สติ๊กเกอร์ยังไม่หลุดอยู่เจ๊ตะ
ไง
นี่เมื่อวานนี้
ของ
สติ๊กเกอร์ศูนย์ยังไม่หลุดอยู่
ของแท้ปะ
เลขมันหลุดอยู่ เยันออกเฉยอ่ะ
อันนี้
แน่นตึ๊บอ่ะ
นี่ขายหมื่นหนึ่งครับ
โอ้จะว่าเลย
<laughs> ขายหมื่นหนึ่งครับ
พี่มีน็อตไหมมีน็อตซื้อน็อตสองตัวใส่พอได้วิ่งเหรอ
หืมเอามาจากไหนมาตุ่ม
นี่
อืม
นี่
เออเดี๋ยวไม่ทำนั่นเออ
เปลี่ยนเฟืองท้าย โอ้โหไม่สีลมเลย โอ้มันเอาไม่ได้ไม่ได้แล้ว
มาไม่ได้ลง
โอ้มันใส่หล่อแล้วเนาะ
ซ้าย ซ้าย เราต้องซ้ายแย่ไปหนึ่งซ้าย
<laughs>
เดี๋ยวเดียวเลย
เอามาเนาะ
นี่ เดี๋ยว ผมมาผมมี มาเก็บกูเดียวกูแย่ไหม
โกดังอะไรครับ นี่ย่นแล้วครับโปรเฟีย เอ วี เอส ต้องใบพัดว่าน้ำเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ใส่
น็อตเต็มเลย นี่อะไรอาอะไร อาของนู้นเอาอีกไหม
เอาข้างละสอง
ฮะ
ข้างละสอง
L L ได้ยัง แล้วอีกตัวหนึ่งครับ ไอตัวหนึ่ง
เฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่ครับ ซีเบียร์นี่มันเป็นของอเมริกาเลยติ
แม่นเอาเบิ่งปั่นหวา เราก็ได้ใช้ของจริงคุยมันเลย
มันบ่ เสริมแหนบหลัง แหนบหลังก็เสริมใหม่ครับ
ไม่ต้องหันแน่นนะพี่
แหนบหลังก็เสริมใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวเสริมแหนบหน้าอีก
เดี๋ยวเผื่อผมเอายาง เผื่อยางแตก
ทำแอร์ครับ โอ้ฝนมาอีกแล้ว
ถูกไหม จะได้เป็นเหมือนอายนะ อาเรียนนี้
<laughs> มากักดอก
อายนี่มา โอ้รับเยอะแยะด้วย
ซ้ำซ้ำสีใส่
อืมทำใจเป็นตันนี่นี่กอง
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ไม่
ทั้งเป็นคลัตทั้งโอ้
มียังเอาไม่คุยขึ้นรถกันเลย
ทั้งท่อ
กันชักกันชักขาด
ของดีเข้าไปครึ่งของดีไปครึ่ง
รถอะไร
เฮ้ยมีอย่างหมอน้ำ
โอ้นั่นนั่นมีแต่อะไร
ซื้อ
รุ่นเออ
แม่นวะมีแต่ของเทพเทพบ่
แอน
ไฟหนาให้เทคก็มีครับแม่งของให้เทคบ่สิเบียน
แมน สมอสมอ เพลงไงไม่กล้าก็มีนี่นี่นี่รีวิวเลยรีวิวเลยจุดกองจุดกองจุดกองเออ
เพลงเอไม่กล้า
แมน
เอามายังอ่ะ
นั่นมองมาแล้วไม่มองโอ้ยอัน เอาอย่างเงี้ย
ปลายท่อครับ แปดสามก็มี หมอก็เราก็มี โอ้ยังมาท่านในแรงงานนี่เบิดไปจักหมื่นแล้วนี่
เจ้ามือนะ ถามมาเจ้ามือสิ
หลายหมื่นอยู่
แย่บ้าเลย
<laughs> จุดเฟืองท้ายเสริมแหนบทำเอ
โอ้ยบริษัทคือข่อยหรอ
เสริมแหนบหน้าหลัง เฮ็ดแอร์ใส่กันพุ่น เดี๋ยวก็ถ่ายของเหลวครับ กรองอากาศก็สั่งของเอ้ยพวก กรองน้ำมันเครื่องกรอง โซล่าก็ จีนแดงครับ ไปซื้อมาจากช่องจอม
ไม่แรงเลยหรอไม่แรงหรอ แม่มาไม่แรงลงนะ
โอ้นี่มันฝุ่นครับ เอ้ย เอาโอ้ยมันจะใส่อีก เหลือเดินสายไฟ
ฮัลโหล
ที่เบียร์เหลือได้ไฟท้ายนี่บ่ที่บ่ท่านต่อ
ไปครับ
ไม่ขาย
ไฟขางไฟท้ายแค่นี้
ยังยัง
ระบบไฟพีทีโอยังต่อเรียบร้อยแล้ว
ยังไงยังไงประเทศเราบอก อ๋อ
เอา โอ้เขากำลังหนุนครับเขาบ่ท่านไหนมาใส่สลงสแลกตัวนี้ สแลกหลังก็ยังไม่ได้ใส่ครับ กำลังเสริมแหนบเสร็จ
ยังไง
เสริมข้างละสองแผ่นครับ
มีเปลี่ยนยางสองเส้นใช่ไหม
ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ครับ
สองร้อย อ้าวยังไง ยังไงสามร้อยแปด
ถอดสแลกออกแล้วครับเดี๋ยวจะลองหน้าขึ้นอีก เป็น เจ โอ แปด ซี
พวกหน้า
คันเร่งบนครับตัวนี้ เจ โอ แปด ซี คันเร่งบน
ไม่ใช่มันเอาใส่น้ำ
ภายในสวยครับ เบาเบอร์ยังมีถุงอยู่เลย
อีกรอบใช่ไหม
สั้นๆนิดเดียวหน่อย ลอยมา
ไหนต้องวิ่งไปซื้อของตลาดอีก
ไปเที่ยวครับ
ไปสองสามรอบแล้วนี่
ไป
ไป ไปพอดีผมใส่แนวรอพอดีเลย
ไปก็ไปสนามมันตัวเดี๋ยวมันสีคำก่อน ยันหมูใส่สไลด์ครับบ่เข้าบ่ ต่อยน้ำลายนะใส่นิ้วมือกัดไปไปหน่อย <laughs>
ราคา มาเลยเด้อ
เจ้า
มาเลย
ข่มขืนข่มขืน
ค่านอกสถานที่ค่าบริการ หนึ่งสองสาม
ฮะ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหก
มันข้างทางไหนสัน
ยังไงวะ
ต่อให้มัน
เอาพันหนึ่งไป
งุมเขาอีก
แต่พวกตอนนี้กูก็บอกเขียนว่า
กลัวสิได้ครับเนาะโอ้ยเจ๊กว่าใส่ยังเป็นใส่ยัง
แค่มาก็แค่มาแค่มาเป็น
ใช่ไหม
ถ้ามันมาใครจะไปวิ่งให้ผมเหรอ นะ
เก่า
นู่นแล้วลูก
น่าจะ
ลูกพี่ลูกพี่มาชี้มาพางัดแป๊บเอาเดี๋ยว
เอาพวกเขาอีก ห้ามไล่ยังน้อยวะ
โอ้ยดูดูนี่เลย
ให้ลูกพี่บอก
ดูนี่เอาเอาเอา
เอาไปทางคุณ
กว่าจะเป็นรถได้ใช้งานครับ แต่ละคัน เสริมแหนบจัดทรง จัดระบงระเบียบกว่าสีเหลี่ยวเป็นรถแต่ละคันครับ
นี่คือการนอนของเรา
โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ